นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันมื้อนี้ ได้ไส้กรอกมาค่ะ ทั้งไส้กรอกหมู ไส้กรอกเนื้อ แซ่บๆ ผักหลายๆ ค่ะ เบิ่ง แตงกวา ขิง ขึ้นฉ่าย ผักสลัดค่ะ นี่ปลูกเองเด้อค่ะนี่ กับพริกสดค่ะ มาได้ข้าวเหนียวมาพร้อมจ้า มาค่ะ แซ่บๆ นำกันลงมือเลยจ้า กินไส้กรอกหมูมาค่ะ ผักกับหลายๆ ค่ะ ผักสลัดปลูกเองค่ะ เลยโอ้ เอามาเฮ็ดสลัดโล บ่ขมเลยค่ะ แซ่บ นี่ค่ะ แต่เจ้าของเนี่ยมักหมูนะคะ หมูจะแซ่บ